สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ดาราสาวชื่อดังสุดนอยด์โดนแซะแรงเรื่องงานแต่งทำอะไรก็เวอร์เพิ่งสละโสดไปได้ไม่นานอย่างนักแสดงพิธีกรสาวไซส์มินิแสนสวยแอร์ ภัณฑิลา ฟูกลิ่นที่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่ผ่านมาเธอได้ควงแขนเจ้าบ่าวสุดหล่อดีกรีนักธุรกิจไฟแรงไอซ์เข้าพิธีวิวาห์สุดอลังการมีครอบครัวและเพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งท่ามกลางบรรยากาศสนุกและอบอุ่นเสียงยินดีจากแฟนคลับทั่วทิศแต่กลับมีบางกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์เธอโดยเธอได้เผยไว้ในรายการโต๊ะแชร์มหาชนว่าเคยโดนคอมเมนต์ด่าแรงว่าหิวแสงโดนด่าว่าสร้างกระแสคือแต่งงานทั้งทีก็อยากให้ออกมาดีที่สุดในแบบของแอร์เองแต่ทำไมชาวเน็ตต้องแซะแรงขนาดนี้ตั้งแต่ช่วงก่อนแต่งงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดที่หาว่าขี้อวดทำอะไรก็เวอร์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ